ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງລາວ ທັງໄທ ແລະ ທັງຕ່າງປະເທດເດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องเนาะ เอามื้อนี้เนาะก็มาพบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแรมก็อยู่แคมป์นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถเบิ่งรางพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาฮับเบิ่งฮับชมกันเลย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะสาวแรมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถด้ามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง รถด้ามคันนี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นยี่ห้อมิซูบิชิเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นเก่าเนาะพี่น้องนี่เนาะ เบิ่งใกล้ๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง รถคันนี้ก็เนาะ ยี่ห้อมิซูบิชิเนาะ เป็นรุ่นบุกเบิกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นรุ่นออกแล้วแต่โดนๆ แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ จักรเพิ่นก็ยังน่ะอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นยังถ่าซ่อมแปลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นถ่าเครื่องอะไหล่อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้แปลงเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รูปทรงเพิ่นก็สิแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีเครื่องในเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับตีนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และ <laughs> ก็จอดอ่างย่างอยู่แล้วแหละพ่อน้องเนาะ พ่อแม่น้องเนาะ <laughs> ต้นไม้ก็เกี่ยวขาเกี่ยวแข้งไว้เนาะพ่อแม่น้อง เพราะว่ารถก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้นั่นดอก บ่ได้ทันแปลงเทื่อดอกพ่อแม่พี่น้อง ของรถตัวใช้ดีก็มีหลายคันพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถตัวที่ใช้แล้วก็หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็จอดปะไว้นี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดมีโครงการย้ายเนาะ ถ้าย้ายเพิ่นก็แปลงพ่อแม่พี่น้องเนาะ แปลงแล้วก็ขับย้ายโครงการไปโครงการอื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็รุ่นรีโว่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รุ่นนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่รูปร่างจะใหญ่ ใหญ่กว่ารุ่นมิซูบิชิเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รุ่นนี้เนาะ นี่คือด้านหลังของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ นี่คือด้านหลังของรถด้ามพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีคันตัวยกขึ้นเทิงก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวยกด้ามกับตัวบ่ยกด้ามพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางหลังของเพิ่นก็จะรูปร่างใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ใหญ่คือกันกับทางหน้าพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นรุ่นรีโว่กับรุ่นฮุนไดพ่อแม่พี่น้อง จอดอยู่นี่เนาะ ที่เพิ่นใช้งานได้อยู่ปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นขับออกไปเฮ็ดเวียกตลอดอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นช่วงอยู่เนาะ แล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้ยกด้ามขึ้นพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยตีนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตีนเพิ่นก็จะเป็นรุ่นดีเบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตีนเพิ่นเนาะ เพิ่นเอาตีนใหม่มาเปลี่ยนเบิดพ่อแม่พี่น้อง แต่ละคันแต่ละคันนี่เนาะ ที่เพิ่นใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นจะเปลี่ยนตีนใหม่ใส่ เพราะว่าจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จะสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะบ่เสียเวลาเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าตีนใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จะมีการเป่เพก็ยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตีน เพราะว่าตีนก็ดีสมควรอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ເພື່ອຕ້ອນຮັບເຂົ້າໃນການເຮັດວຽກກຳລັງຊິມາເຖິງນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄັນນີ້ກະເນາະ ຢາງເພິ່ນກະຍັງດີໃໝ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນທີ 13 ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແໝ ຍັງຫຸ່ນໃຫຍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຸ່ນໃຫຍ່ໂຕໃຫຍ່ ຖັງນ້ຳມັນເພິ່ນກະໃຫຍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ທາງໜ້າເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸ້ນຮຸນໄດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ເນາະ ຍັງໃໝ່ເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ລຸ້ນບຸກເບີກພຸ້ນແຫຼະ ໂຕນີ້ກະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລຽນກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮູບຊົງເພິ່ນ ຈັກກະຍັງດີຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊັກກະສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຄັນນີ້ເພິ່ນເຮັດວຽກຢູ່ປະຈຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ນີ້ກະຄັນທີ 14 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນນີ້ເນາະ ມີຄັນ 11 ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ກະເນາະ ຖືວ່າໂອເຄຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮູບຊົງກະໄດ້ເນາະ. <laughs> ຈອດເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ແຄມນອກແຮງຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດກະໄດ້ເນາະ ເພາະເພິ່ນອອກສ້ອມແຊມທາງໝົດແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວນາບວບ ແຖວນາເມືອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ນາເມືອງນາບວບເນາະ ຫານາບວບ ຍັງທັນແລ້ວເທື່ອ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກະເຮັດວຽກຢູ່ຄູ່ມື້ກະໄດ້ເນາະ ຊ່າງສ້ອມແປງກະເຮັດວຽກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນກະໄດ້ເນາະ. ແປງລົດຢູ່ອູ່ ແປງລົດຢູ່ນອກແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລົດເພ ລົດນັ້ນເພິ່ນກະໄປສ້ອມລົດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເມື່ອກ່ອນກະໄປສ້ອມລົດຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນອກເນາະ ລົດເພ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດດ້າມນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນເຂົ້າອູ່ເຊົ້ານີ້ກະເນາະ ເພິ່ນເຂົ້າມາເຊັກອີກເຊົ້ານີ້ກະ ແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຮູບຊົງກະໄດ້ເນາະ ຫາງໃຫຍ່ ບລັອກໃຫຍ່ ພໍ່ແມ່ ໂຕນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດ້າມເພິ່ນໃຫຍ່ເນາະ ຍົກຂຶ້ນຍົກລົງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈອດເພິ່ນກໍຍົກຂຶ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂຕ່ງນ້ຳອອກເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝົນຕົກລົງມາ ນ້ຳບໍ່ອັ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້ານ້ຳອັ່ງແຊ່ຢູ່ກໍຈະເປັນເຂົ້າໝ້ຽງໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດກາງກັນເນາະ. ແນ່ ລົດລາງກໍໄດ້ ສາວແລມກໍພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງລົດເບິ່ງລາງ ບັ້ງລົມມັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ລຸ່ມກີ້ນີ້ເນາະ ສີຂາວເນາະ ເຕົ້າລົມເນາະ ເຕົ້າກອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍມີຖັງນ້ຳມັນ ຖັງນ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖັງນ້ຳລົດເນາະ. ແນ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖັງນ້ຳມັນເພິ່ນຈະໃຫຍ່ເປັນພິເສດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍີ່ຫໍ້ຮຸນໄດ ກະດີວູເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແນ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໃນເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະຮູບຊົງເພິ່ນ ຈອດລົດຈອດລາງຫຼາຍຄັນ ລົດຫຼາຍຄັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂ້າງໆກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເປັນຊ່ອງວ່າງທີ່ແນມເຫັນນີ້ ລົດນັ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດໂລຢາງອ່າງສະພານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດກະດ້າມເນາະ ຢູ່ຕรงກາງ <laughs> ເປັນສີທອງໆ ຫັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດສົນໃຈຢາກຮູ້ກ່ຽວກັບລົດກະດ້າມ ກະເບິ່ງຍ້ອນຫຼັງຄລິບສາວແລມໄດ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າສາວແລມເອົາລົງແລ້ວເນາະ ເບິ່ງຍ້ອນຫຼັງໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມືພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບາມືອອກໄປຢູ່ເນາະ.
เนาะ โตบ่ได้ออกเลยนี่เพิ่นก็สิยกไว้โดนพ่อพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย มาถ่ายเที่ยวนี้หารถด้ามหน่อยพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเที่ยวก่อนรถด้ามหลายเนาะ แต่ว่าสาวแรมถ่ายคลิปรถตัวอื่นลงก่อนเด้พ่อพี่น้องเนาะ เอามาถ่ายรถด้ามเลยล่ะ เพิ่นพาออกไปเฮ็ดเวียกอยู่แคมป์นอกพ่อพี่น้องเนาะ แก่หินแก่ทรายแล้วไปบ่อนเพิ่นเฮ็ดทางเนาะ อยู่นอกเด้พ่อพี่น้อง แถวนาบวบเด้อพ่อพี่น้องเนาะ บ้านนาเมืองเนาะ แถวบ้านนาเมือง หานาบวบเด้อพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่นแปลงทางแถวนั้นพ่อพี่น้องเนาะ และสมแทงทางอยู่พุ้นแหล้วพ่อพี่น้องเอ้ย รถเพหลายอยู่ช่วงนี้ก็อยู่นอกกะ เพิ่นก็ออกไปแปลงตลอดอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย แปลงรถแปลงรางก็ได้เนาะ เวียกงานเพิ่นก็หลายอยู่พ่อพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็พนักงานซ่อมแปลงเนาะ ไอ้น้องซ่อมแปลงก็จะหนักได้ช่วงนี้พ่อพี่น้องเนาะ เพราะการซ่อมแปลงรถเพิ่นนะ ช่วงนี้หั้นรถเช็ครถหลายพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็หากะพักช่วงหนึ่ง พักตอนมื้อนี้แหละพ่อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นกะรอเครื่องอะไหล่เนาะ รอเครื่องอะไหล่อยู่พ่อพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อเพิ่นก็เฮ็ดเวียกคู่มื้อพ่อพี่น้องเอ้ย ตัดๆ จอดๆ พ่อพี่น้อง ซ่อมๆ แปลงๆ หั้นแหละเนาะ เนาะ คันที่ 17 เด้พ่อพี่น้อง ตอนนี้เนาะ นี่เนาะ รถคันที่ 17 เนาะ ด้ามคันนี้เนาะ เด้ จะบ่เรียงกันตามตัวเลขพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าตัวเพิ่นออกนอกเด้ ตัวเฮาบ่ได้ ตัวบ่ได้เรียงกันกับเพิ่นออกนอกเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวสลับบาดนี้เนาะ นี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ อาชีพซ่อมแปลงก็เป็นตาน่าเห็นใจอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่ายามเวียกหลายเพิ่นก็บ่ได้พักเลยพ่อพี่น้อง กินข้าวหน่อยหนึ่งแล้วก็ต่อเวียกเลยเนาะ ยามช่วงเวียกหลายเนาะ ยามเร่งเวียกพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าหนักสมควรเด้ อาชีพซ่อมแปลงพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ และบางทีรถรางเพอยู่นอกเนาะ 9 โมง 10 โมงก็ได้ออกไปแล้วพ่อพี่น้อง เอารถเนาะ เอารถรางเนาะ เพเนาะ อยู่นอกหั้นเลย ก็ต้องได้ออกไปเอารถมาพ่อพี่น้องเนาะ เอารถเพิ่นแล่นเวียกอยู่เนาะ เทื่อยังบ่ฮอดจุดหมายไปเพนะ เพิ่นกะโทรหาเนาะ ช่างซ่อมแปลงเนาะ จุดที่ใกล้ที่สุดพ่อแม่พี่น้องเนาะ จุดที่ใกล้ที่สุดออกไป เอารถมาเนาะพี่น้องเนาะ เอารถเข้าอู่เนาะ นี่แหละเพิ่นเวียกงานเพิ่นก็ได้เนาะ นี่แหละพ่อพี่น้อง รถรางก็ได้เนาะ งามเลย ด้ามกับพี่น้องยังงามอยู่ แต่รุ่นเพิ่นละพ่อพี่น้อง รุ่นบุกเบิกบริษัทผมว่า <laughs> แต่รุ่นเปิดบริษัทใหม่ๆพ่อพี่น้องเนาะ รถก็ได้ ยังงามพ่อพี่น้อง จุก เนาะ รูปร่างก็ยังว่าโอเคอยู่ เครื่องในเพิ่นก็ เช็คอยู่พ่อพี่น้องเนาะ ก็ยังขับได้ก็ยังดีอยู่ก็เช็คเอาพ่อพี่น้องเนาะ เนี่ยพ่อพี่น้อง
อ้าวพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคลิป รถดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะรถแล่นได้บาดนี้ไปเบิ่งรถแล่นบ่ได้กันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพ่อพี่น้องเนาะ รถเบอร์18เนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ตัวนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเครื่องในกองเอายาวเอาอยู่ลุ่มพี่น้องพ่อพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังบ่ทันแปลงเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นยังรอเครื่องอะไหล่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ รอเครื่องอะไหล่อยู่พ่อพี่น้องตัวนี้เพราะว่าเพิ่นแกะตีนแกะหยังออกก่อนเลยเนาะ เพิ่นแกะออกใส่ รถคันใหม่พ่อพี่น้องนี่เนาะ ถ้า เวลาเพิ่นย้ายแคมป์เพิ่นก็จะฟื้นเบิดรถคู่คันเลยพ่อพี่น้องเนาะแต่ละคันเพิ่นจะฟื้นเบิดเพราะว่าย้ายแคมป์ก็ต้อง ขับออกไป เบิดเลยพ่อพี่น้องเนาะเป็นรถดีขับออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เวียกบ่หลายเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้แปลงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อพี่น้องรถรางกันเนาะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะพ่อพี่น้อง รุ่นมิซูบิชิเนาะพ่อแม่รุ่นตัวนี้เนาะ เป็นรูปร่างน้อยพ่อพี่น้องตัวนี้เนาะ น้อย กว่ารถยี่ห้อฮุนไดกับดีวูเนาะพี่น้อง นี่เนาะพ่อพี่น้องคันที่19เนาะพ่อพี่น้องตัวนี้กันเนาะ ตัวนี้ปกติอยู่พ่อพี่น้องตัวนี้เนาะเพิ่นยังใช้งานได้อยู่เนาะตัวนี้ จอดปินหน้าใส่กันกับรถแมคโครเนาะพี่น้องเนาะรถจกเนาะพี่น้อง และช่วงเพิ่นก็จะยาวยาวเป็นน้อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นมิซูบิชิเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะไปใช้ไปใช้
หมอกกองอากาศเพิ่นพี่น้องเนาะ ในถังน้ำมันเนาะพี่น้องที่สแลมว่า น้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ละพ่อพี่น้องพ่อพี่น้องเนาะ ใส่กระแจไว้พ่อพี่น้องถังน้ำมันเนาะมีกระแจหน่วยน้อยหน่วยหนึ่ง <laughs> ติดไว้ <laughs> เออตัวนี้ก็เป็นรถด้ามคือกันพ่อพี่น้องจอดอยู่นี่เนาะอยู่แจ หลังอู่พี่น้องเนาะหลังอู่สนุ่มเพิ่นนอนพ่อพี่เนาะแคมป์สนุ่มเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ ใกล้กับรถ เคนพ่อพี่น้องเนาะ ไอ้รถเคนรถยกพ่อพี่น้องเนาะรถเคนเนาะ นี่ก็เป็นรถ ดีวูพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือกันเนาะ ตัวนี้ก็ด้ามคือกันพ่อแม่พี่น้อง จอดอยู่นี่แคมป่าเนาะ ตัวนี้เนาะ มาอยู่ผู้เดียวเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เนาะ แคมป่าพี้ เวลาเพิ่นสิซ่อมแปลงรถด้ามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นจะยกด้ามเพิ่นขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นจะหาไม้ ขอนไม้ใหญ่ๆ มาหนุนไว้ทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หนุนตีนรถไว้ แล้วก็มาหนุนทางเทิงบ่อนด้ามไว้นำพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อกันด้ามหลุดลงพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะเคยมีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ด้ามหลุดเนาะ ทับคนตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เคยเป็นเนาะ เพิ่นก็เลยกันไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเครื่องอะไหล่ของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้านข้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของรถเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ประกอบกันแล้วเนาะ แหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าว พ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้แฮง <laughs> ตัวนี้แฮงคักพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่พุงออกมานอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เนาะ โอ้ ตัวนี้แน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นชัดแล้วพ่อพี่น้องเนาะ ตัวนี้เนาะ แล้วด้ามคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าเครื่องในเพิ่นก็ออกมานอกเบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีบังลมเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ด้ามเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ยกตัวนี้เนาะ ด้ามเพิ่นจะน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ด้ามตัวนี้เนาะ ทางในทางโกนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เครื่องอะไหล่สีแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นชัดเลยพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เนาะ ประกอบสร้างของรถด้ามพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะแก่เครื่องแก่ของนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถด้ามนี่เนาะ แก่เครื่องไปทางไกลได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แก่หินแก่ทราย นอกนั้นกะแก่เครื่องไปทางไกลกะคือว่าเพิ่นเห็นสมควรนะ เอาขึ้นรถด้าม คือเป็นเครื่องในรถก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือเพิ่นจะย้าย เวลาเพิ่นย้ายแคมป์กะ รถด้ามกะแก่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แก่เครื่องอะไหล่รถพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่บ่หนักหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ แก่ไปทางไกลพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ารถแล่นไกล รถด้าม เพราะแต่ก่อนเนาะ เพิ่นเคยเอารถด้ามแก่เครื่องรถขึ้นไปเวียงจันทน์เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแรมก็เคยเห็นอยู่เนาะ เพิ่นแก่ขึ้นไปอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ บางทีอันห้างรถฮ้างพ่อแม่พี่น้อง คือว่าห้างรถฮุนไดเนาะ แต่กี้เนาะ เพิ่นแก่มาแต่ท่าแตงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขึ้นใส่รถด้ามมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ แรมก็เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ฮุนไดเนาะ แต่เก่าเนาะ จะเป็นเครื่องไดคันสีดำพ่อแม่ แต่กี้อยู่ท่าแตงเนาะ เพิ่นแก่ขึ้นไปแปลงอยู่เวียงจันทน์เนาะ
อ้าว พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี้เนาะ สาวแรมก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ สาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลายๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้าฮับเบิ่งฮับชม จนคลิปจบ เข้ามาติดตามช่องสาวแรมเซโนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอา พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำบายดี